อย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้ค่าฝุ่นมันสูงนะคะ พื้นที่จุดที่มีการก่อสร้างอย่างเงี้ยเราก็ยังมีหลายจุดใช่ไหมคะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็หลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของรถราที่เราใช้สัญจรกันนี่แหละค่ะ แน่นอนว่ามันก็เป็นหนึ่งในต้นตอสำคัญนะคะสำหรับท่อไอเสียจากรถยนต์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ขอความร่วมมือผู้ใช้รถนำรถไปตรวจสภาพบำรุงรักษาให้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เดินหน้าตรวจจับรถที่ปล่อยควันดำอย่างเข้มข้นแน่นอนค่ะ นายนพดลพลเสนเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานระหว่างกรมควบคุมมลพิษ กรมการขนส่งทางบก กองบังคับการตำรวจจราจรและกรุงเทพมหานคร ตรวจสอบรถที่ปล่อยควันดำบริเวณหน้าสวนจตุจักรถนนพหลโยธิน ตามนโยบายป้องกันและแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เน้นเรียกรถยนต์ที่ใช้น้ำมันดีเซล ทั้งรถขนส่งมวลชน ขสมก รถบรรทุก รถกระบะ รถส่วนบุคคล รถที่มีค่าควันดำเกิน 50% เนี่ยนะคะ พอเจอปั๊บ เจ้าหน้าที่ก็ออกใบสั่ง แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์สีเหลือง พิมพ์ข้อความห้ามใช้ชั่วคราว และในระหว่างนี้เจ้าของรถเนี่ยจะต้องนำรถไปบำรุงรักษาให้มีสภาพพร้อมใช้งานมีเวลา 30 วันนะคะ เพื่อที่จะไปขอปลดป้ายห้ามใช้ชั่วคราวที่กรมการขนส่งทางบกค่ะ มาตรการนี้จะตรวจสอบอย่างเข้มข้นใน 3 เดือนนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ค่าฝุ่นสูงในหลายพื้นที่ ตั้งเป้าว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเดิมมีพื้นที่มีปัญหาฝุ่น PM 2.5 อยู่ในขั้นวิกฤต 10 จุด จะต้องลดลงเหลือ 5 จุด เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันบำรุงรักษา ดูแลรถให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ลดการปล่อยมลพิษแหมวันนี้ตอนขับรถมาลืมถ่า
<chuckles>
ยรถ
ครับ
เป็นมอเตอร์ไซค์นะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์น่าจะแต่งอะยกท่อืบึ้นออกมานี่ออกมาทั้ง
อ ม อา ควันดำเต็มไปหมดอืม
<laughs> ไป ใช่ ลองไปฟังทางเลขานุการรัฐมนตรีพูดอีกทีหนึ่งค่ะ
จากนี้ไป 3 เดือน มกรากุมภามีนา 3 เดือนเราจะดูกันเข้มข้นขึ้นทุกจุด ถ้าเกิดจุดไหนมีเตือนสีเหลือง เราก็จะระมัดระวังไว้ ถ้าจุดไหนเริ่มสีแดง เราจะเริ่มเข้มข้นขึ้น แล้วลงสุ่มตรวจ มากขึ้นตัวอย่างเช่น ในกทม วันนี้ในอดีตมีสัก10กว่าจุด ปีนี้เราพยายามให้เหลือครึ่งหนึ่ง5 จุด ยกตัวอย่างแล้วเราก็จะเข้าไปสุ่มตรวจทุกจุดที่มีอยู่ตามแผน 3 เดือน
อย่างที่เมื่อสักครู่เรียนไปนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่ค่ะสภาพฝุ่นก็เป็นแบบนี้นะคะ
อืม
หลายจุดนี่คือแดงไปเลยนะคะ
แดง ครับช่วงสายๆมือเนี่ยนะครับ
นะคะมีผลกระทบต่อสุขภาพแนะนำวันนี้งดกิจกรรมกลางแจ้งก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ฝั่งตะวันตก ครับ อืม